ครับสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้มีเรื่องที่น่าห่วงใยมาเตือนประชาชน โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของผมนะครับว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะมีการ เสียภาษีรายได้ส่วนบุคคลนะครับใกล้ ถึงฤดูการเสียภาษีรายได้ส่วนบุคคล เมื่อเช้านี้มี เอส เอ็ม เอส ส่งมาที่เครื่องโทรศัพท์ผมนะครับ บอกว่าจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะฮะเป็นตัวย่อ ของภาษาอังกฤษนะครับแจ้งว่าเจ้าหน้าที่ ได้จดมิเตอร์ ค่าไฟผมผิดนะครับ ทำให้การชำระเงินผิดพลาด ขอให้ ติดต่อเจ้าหน้าที่ แล้วก็แปะลิงก์มา ท่านอยาก เปิดเข้าไปที่ลิงก์นี้เด็ดขาดนะครับไม่ว่าจะติดต่อมาจากสถานีตำรวจไม่ว่าจะติดต่อมาจากหน่วยงานไหนทั้งสิ้น จากกรมสรรพากร จากกรมการขนส่งทางบกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่มีหน่วยไหนเขาส่ง เอส เอ็ม เอส ไปบริการดีขนาดนั้นล่ะครับนะฮะ ถ้า สมมุติว่า ท่านเผลอกดเข้าไปนะ จบเลยชีวิตจบเลย กับโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ เขาจะเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล รูปถ่ายภาพถ่าย ท่านโทรไปหาใครเขาก็เปิดฟังได้เลยนะครับเปิดฟังสดท่านได้เลยนะฮะ อันตรายจริงๆนะครับ แล้ว ระบบการเงิน รหัสอะไรที่ท่านจดเข้าไว้เนี่ย แม้ท่านจะบันทึกในข้อมูลส่วนตัวท่านเขาก็ได้รหัสนั้นไปนะครับ หมดเลยดูดเงินท่านไปหมดเลย นะฮะ ไอ้พวกนี้มันเป็นแก๊งมิจฉาชีพนะครับแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ จะตั้งศูนย์บัญชาการ ตามแนวชายแดนเช่นประเทศเขมร ประเทศพม่า หรือประเทศลาว นะครับ แล้วมันใช้สัญญาณเสาโทรศัพท์เนี่ย จากประเทศไทย เพราะว่า บริษัท โทรศัพท์ค่ายต่างๆเนี่ยก็จะไปตั้งเสาบริการลูกค้า ผมยกตัวอย่างเช่นพื้นที่แม่สอด นะฮะเขาจะหันเสาสัญญาณไปทาง ฝั่งพม่า ไอ้ฝั่งพม่ามันก็ใช้สัญญาณโทรศัพท์นั้นโทรเข้ามา มันก็จะไม่โชว์เบอร์ว่าโทรจากต่างประเทศนะฮะ ฝั่งกัมพูชาก็เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมเป็นคณะกรรมการที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทางกระทรวง ดี อี และองค์การโทรศัพท์แม้แต่กสทช.เชิญไปร่วมประชุมด้วยทุกครั้งเนี่ย เราก็มาทำข้อตกลงกันว่า จะหาทางปกป้องประชาชนคนไทยที่ไปโดนไอ้แก๊งมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันหลอก ได้อย่างไร นะครับ ซึ่งเขาก็หาทางแก้ไขอยู่นะครับ วิธีทางแก้ไขก็คือหนึ่ง ไปขอความร่วมมือกับ ค่ายโทรศัพท์ต่างๆว่าคุณอย่าเต้าตั้งเสาสัญญาณไป หันไปทางนอกประเทศได้ไหมให้มันใช้ได้เฉพาะในประเทศไทยแต่เครือข่ายแนวชายแดนเนี่ยมันจะ ควบ ครอบคลุมไปไง นะครับทางกสทช.ก็ ออกไปจับเสาเถื่อนเขาเรียกเสาเถื่อนนะครับบางแห่งมันไม่มีคนไทยอยู่ฝั่งไทยเลยแต่ไปตั้งเสาสัญญาณและหันไปทางฝั่งพม่ามั่งฝั่งลาวมั่งฝั่งเขมรมั่ง ทำให้ไอ้พวกแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยมันได้ประโยชน์จากตรงนี้ นะครับ เวลาท่านถูกหลอกให้โอนเงินเข้าไป อายัดบัญชีไม่ทันนะครับ มันถอนไปหมดเลย ที่น่าสงสารก็คือ มัน หลอก นายแพทย์ท่านหนึ่งทางน่าจะเป็นจังหวัดชุมพรครับได้เงินไปตั้งตกสามสิบล้านบาทนะครับ เขาหามาทั้งชีวิตครอบครัวเขาหามาทั้งชีวิตทั้งคุณพ่อทั้งคุณหมอนะครับ ถูกหลอกไปวิธีการหลอกมันรู้ระบบครับ นะฮะ อาจจะโทรมาบอกว่าเออบัญชีของคุณเนี่ยมีคนที่ ค้ายาเสพติดเนี่ย โอนเงินเข้าบัญชีคุณ คุณอาจจะขายของออนไลน์หรือคุณอาจจะทำธุรกิจให้เขาโอนเข้าบัญชีนะครับ ไอ้นี่ก็บอกเลขบัญชีเพราะมันเข้าระบบเรารู้แล้วมันรู้แล้วว่าบัญชีเราคือใคร รายละเอียดข้อมูลเรามันรู้หมดไอ้พวกนี้มันรู้หมดนะฮะ ถ้าคุณไม่อยากถูกอายัดบัญชีหรือถูกโดนข้อหาฟอกเงิน คุณก็แสดงความบริสุทธิ์ใจคุณโอนมาที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอ เชียงราย นะฮะ อย่างนี้ พอเราโอนไปมันดูดเงินหายวับไปกับตาเลยนะครับซึ่งโดนกัน คดีเกิดขึ้นไม่ใช่น้อยนะครับ ที่ผมทราบข้อมูลจากที่ประชุมเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ สองหมื่น กว่ารายที่โดนหลอกโดนโกงอย่างเงี้ยนะครับ และเบอร์ใครแปลกๆโทรมาท่านไม่ต้องไปรับครับ นะครับถ้ามันพูดไม่เข้าหูก็วางสายไปเลยนะครับ หรือมันอาจจะด่ามาก็ไม่ต้องไปเสียเวลาด่ากลับนะครับ วางสายไปเลยนะครับ ของผมเนี่ยใครโทรเข้ามาถ้าไม่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาก่อนว่าเป็นใครอย่างเงี้ยผมก็ไม่รับสายเหมือนกันนะครับมันทำให้ เราต้องระมัดระวังตัว แม้แต่นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ยังโดนหลอกเลยนะครับยังโดนหลอกเลย อย่าว่าเป็นท่านเลยนะครับคนที่คลุกคลีอยู่ในวงการน่ะสังคมโซเชียลมันไปไกลเหลือเกิน จนระมัดระวังกันจะไม่ไหวแล้วนะฮะ แล้วพวกนี้นะ พอบัญชีที่เราโอนไปเราไปแจ้งความอายัดเข้าไว้ปั้งนะครับ ปรากฏว่าเป็นบัญชีม้าบัญชีม้าคือบัญชีที่มันไปให้เด็ก บ้านนอกคอกนาเนี่ยจ้างเปิดบัญชีละพันบาทบ้างห้าร้อยบาทเฮ้ย หนูไปเปิดบัญชีให้ผมหน่อยแล้วเอาบัตร เอ ที เอ็ม มาเอารหัสมานะ และ ขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก็จะให้โอนเงินเข้าบัญชีม้า โอนเงินเข้าบัญชีม้าพอเราไปตามจับไอ้เด็กคนนั้นก็ไม่ได้มีอาชีพอะไรเลยรับจ้าง ทำงานรายวัน นะครับบอกว่ามีคนมาจ้างเปิดบัญชีเขาไว้ หมู่บ้านชนบทบางที พวกเด็ก วัยรุ่น หรือคนแก่โดนเข้าไปตั้ง สี่ห้าสิบ ราย บัญชีม้ามีไม่รู้กี่แสนรายนะครับ ซึ่งทางสมาคมธนาคารเนี่ย เขาก็จะ ให้ความร่วมมือกันไล่ปิดบัญชีม้าพวกนี้แต่มันไม่หมดหรอกครับ มันไม่หมดหรอกครับ เหมือนกับผมเนี่ยให้ลูกหลานเปิดบัญชีเนี่ย และใครจะโอนเงินให้ผมก็ให้โอนเข้าบัญชีนั้นนะฮะ ตรงนี้ ทางราชการพยายามหาทางแก้ไขผมว่าไปไม่ทันโจรแล้วครับโจรมันพัฒนาไปนำหน้าไปก้าวหนึ่งเสมอ นะฮะ เอส เอ็ม เอส ส่งมา ให้กดลิงก์เข้าไปเพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่ห้าม ไม่ว่ากระทรวงทบวงกรมไหนไม่ต้องไปสนใจติดต่อมาเลยครับ เอาชีวิตรอดให้ได้ก่อนนะครับอย่าไปเป็น อย่าไปเป็นเหยื่อของไอ้พวกนี้สอง ใครโทรมาเราไม่รู้จักไม่ใช่ญาติไม่ได้บันทึกเบอร์ไว้ไม่ต้องไปรับหรอกครับ นะฮะไม่ต้องไปรับหรอกครับ มันจะโทรมาหลอกสารพัดวิธีนะครับ และคนที่ถูกหลอก อ้างว่าถูกหลอกไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะครับ ในพม่าก็เยอะ ในเขมรก็เยอะ ผมว่าท่านยังมีหัวจิตหัวใจอยู่ท่านต้องไปหลอกคนอื่นวันหนึ่งพ่อแม่ท่านก็จะโดนหลอกบ้างอะไรบ้างนะ มันเป็นบาปกรรมนะครับ เห็นว่าเป็นเรื่องด่วนเลยต้อง ออกมา เตือนชาวบ้านนะฮะวิธีแก้ไข ยังหายากเลย ลำบาก ลำบากจริงๆนะครับ ลำบากจริงๆก็ขอฝากเตือนแล้วก็บอกบอกต่อไปกับ พ่อแม่ญาติพี่น้องเราที่อยู่ชนบทด้วยนะครับที่ยังไม่รู้ ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยนะฮะ อย่าไปกดเด็ดขาดเลยนะครับขอบคุณมากครับ